นี่ครับเพราะฤทธิ์กัญชาแมวนะครับทำให้แมวตัวนี้ ถึงกับต้องปีนป่ายมาหานะครับนี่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 ครับเพราะฤทธิ์กัญชาแมวนะครับ เราจะได้เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับคลั่งมากครับ คลั่งมากครับคลั่งเพราะฤทธิ์กัญชานะครับ เป็นกัญชาแมวนะครับ กัญชาแมวก็คือเป็นวัชพืชนะครับที่ ขึ้นอยู่ตาม ข้างรั้วนะครับกำแพงบ้านรกร้างนะครับสำหรับ แมวท่านที่มี ภาวะเครียดดุร้ายนะครับก็สามารถที่จะ เอา กัญชาแมวนะครับ ให้เขา กัดกินนะครับ เขาจะชอบมากนะครับ เป็นการ ผ่อนคลายอารมณ์เขานะครับ ลดความดุร้ายเกรี้ยวกราดลงมาได้นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ มาครับ มาครับ นี่ครับมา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 ครับ มามามาครับนี่ครับ นี่ครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับ ท่านใดที่มีแมวแล้วดุร้ายเกรี้ยวกราดนะครับ ลองเอา กัญชาแมวไปให้เขากัดนะครับก็เป็นลักษณะต้นแบบนี้นะครับ เป็น วัชพืชนะครับ นี่ครับบางตัว ที่ได้กัดได้กินได้กลิ่น ต้นกัญชาแมวเนี่ย ถึงกับต้องน้ำลายยืดน้ำลายไหลก็มีนะครับ จะลดความดุร้ายเกรี้ยวกราด ลงได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ